อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับจะเป็น ผ้าอ้อมเด็กจะเอาผ้าอ้อมเด็กเนี่ยมาทำเป็นน้ำแข็งปลอมนะเอาใส่ลงไปเลยอย่างนี้ กลายเป็นแบบน้ำแข็งหมดเลย ใครก็ทำได้เลยอะง่ายมาก สินค้าที่เราจะถ่ายวันนี้นะครับจะเป็นตัว Nescafe Black Roast นะตัวนี้จะเป็นกาแฟตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Nescafe นะครับตัว Nescafe Black Roast นะครับตัวนี้จะเป็นกาแฟที่คั่วเข้มที่สุดตั้งแต่ Nescafe เคยทำมานะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด3แบบนะครับเป็น Nescafe Red Cup แล้วก็มีแบบเป็น Blend and Brew ด้วยนะเป็นแบบ 3 in 1 นะครับแล้วก็อันที่ผมกินบ่อยสุดแล้วน่าจะเป็นแบบกระป๋องนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Nescafe Robusta นะครับตัวนี้จะ สะดวกมากแล้วก็ผมชอบกินเย็นไงมาเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันเลยนะครับเริ่มจากตัวกระป๋องเย็นพร้อมดื่มนะฮะตัวนี้ก็เราอยากทำให้มันแบบดูเย็นใช่ป่ะดูเย็นดูแบบ ดูเนื้อมีน้ำแข็งเกาะอะไรเงี้ยพวกน้ำแข็งปลอมอาจจะหาซื้อได้ตามแบบร้านออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเอามาถ่ายกับแบบนี้อาจจะไม่เหมาะนะเพราะมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ความแบบเกาะผิวอะไรพวกนี้มันจะไม่สมจริงนะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับจะเป็น ผ้าอ้อมเด็กจะเอาผ้าอ้อมเด็กเนี่ยมาทำเป็นน้ำแข็งปลอมนะเริ่มจาก การ ชุบข้างในเนี่ยของผ้าอ้อมเด็กอ่ะจะมีไอ้ขุยๆขาวๆอย่างเงี้ยเราเอาขุยๆเนี่ยแช่ลงไปในน้ำเลยนะ เอาใส่ลงไปเลยอย่างนี้ทำให้มันแบบเป็นแบบขยี้ขยี้นิดนึงอ่ะแล้วก็โยนลงไปพยายามให้มันฉีกให้มันชิ้นเล็กๆไว้ก่อน คือแต่ก่อนอ่ะเราจะสามารถใช้พวกแบบผ้าอนามัยได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผ้าอนามัยเป็นแบบสลิมแล้วมันแบบเอามาทำเป็นน้ำแข็งปลอมไม่ค่อยได้แล้วผ้าอ้อมเด็กจะเหมาะกว่า คือแช่ไปแป๊บเดียวเลยนะมันก็จะออกมาเป็นวุ้นๆละ เอาเมื่อกี้ไปซื้อกระดาษมา กระดาษกำมะหยี่สีน้ำตาลนะทุกคน พอเอามาวางเนี่ย มันดูเหมือนน้ำแข็งวะ นี่เห็นไหม เมล็ดกาแฟนะฮะ เมล็ดกาแฟก็เอามาเราจะทำฉาก พื้นที่เป็นกาแฟเยอะๆอะไรเงี้ย เอ้ยลืม มีนี่ด้วย พ็อกกี้ อยากได้ความน้ำแข็งใช่ป่ะเฮ้ยนี่มันใส่เยอะไปอ่ะดูดิมันแบบดูดน้ำหมดเลยอ่ะคือด้วยความที่มันแบบ เป็นเจลเหมือนเป็นเจลดูดน้ำอ่ะนะดูดิน้ำมันนี่แห้งหมดเลยอ่ะกลายเป็นแบบน้ำแข็งหมดเลยก็เอามาใส่บนตัวกาแฟนะมันจะดูเหมือนว่าแบบกาแฟมันเย็นน้ำแข็งเกาะอะไรเงี้ย พอเราลงอันนี้เสร็จแล้วอ่ะก็ปรับหัวสเปรย์ให้มันเป็นแบบฟุ้งที่สุดนะ จะได้ดูแบบ กาแฟเย็นนะ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำแข็งจริงเนี่ยเราจะพวกนี้มันจะแบบแป๊บเดียวละลายหมดแล้วอ่ะ เย็นๆว่ะเย็นๆว่ะพอมันได้ละอองเล็กแล้วอ่ะก็เติมละอองใหญ่ไปด้วยก็คือซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆก็คือยิงเบาๆเนี่ยมันจดลงมาข้างบนเอ้ยมันก็ละอองเล็กผสมละอองใหญ่ มัน <laughs> ก็จะได้รูปละคราวนี้ก็ถ่าย เทคนิคพวกนี้มัน ใครก็ทำได้เลยอะง่ายมาก ตัวกระป๋องเนี่ยกินเย็นๆมันสดชื่นดีนะ ตัวเนี้ยจะเป็นกาแฟเข้มๆนะครับ แต่ผสมนมทำให้มันเข้มแต่ว่ามันไม่ขมนะครับ อันต่อไปนะครับเราจะถ่ายเป็นตัวกาแฟร้อนนะ ที่บอกว่ามี 2 รสชาตินะครับ จะเป็นตัว Nescafe Red Cup นะครับ แล้วก็เป็น Blend and Brew ไอตัวนี้ก็จะเป็น 3 in 1 นะครับ เป็นแบบซองนะ ก็อันนี้ก็สะดวกดีครับ ผมก็จะกินตัวนี้ค่อนข้างบ่อยนะ ที่เป็น 3 in 1 นะครับ ข้อดีของกาแฟซองแบบนี้นะครับ ก็คือพกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ 2 ตัวเนี้ยมีกาแฟสดผสมอยู่ในตัวกาแฟด้วยนะครับ มาเราถ่ายรูปกันเทคนิคการถ่ายของเครื่องดื่มร้อนนะครับ คือปกติเวลาเราชงมันร้อนๆใช่ปะควันมันก็จะออกมา แล้วก็แป๊บหนึ่งก็อาจจะหมดไปนะ คือเราสามารถเติมควันให้เครื่องดื่มโดยไม่ต้องชงใหม่ได้ โดยการใช้เนี่ย มันคือผ้าอนามัยแบบสอดนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะมีสายแบบเนี้ย แล้วก็เราสามารถเอาตรงเนี้ยไปจุ่มน้ำมันจะอมน้ำได้เยอะมาก แล้วเราก็เอาตรงเนี้ย ไป เข้าไมโครเวฟ มันจะอุ่นน้ำในผ้าอนามัยแบบสอดให้กลายเป็นน้ำที่ร้อนจัดๆอะ <laughs> แล้วเราเอามาวางด้านหลังอะ คือเราสามารถถือตรงนี้ได้ไง ที่แบบถือตรงเนี้ย เราก็จะไม่ร้อนมือ เราอยากได้ฉากหลังที่มันเป็นพื้นดำๆสะท้อนสะท้อนนะ ก็เลยไปร้านเครื่องเขียนมา ซื้อมาเป็นอะคริลิกใสนะครับ เอ้ยอะคริลิกดำอะคริลิกดำที่มันมีความแบบมันๆหน่อยอย่างเงี้ย เราจะเอามาลองอย่างนี้ มันก็จะได้เหมือนว่าโต๊ะดำสวยๆแล้ว นี่เราจะจริงๆเราอยากถ่ายเป็นตัวแก้วนะ อาจจะไม่อยากให้เห็นข้างในนะเผื่อเอาตัวเนี้ยไปใช้กับทั้งได้ทั้ง Red Cup แล้วก็เอาไปใช้กับตัว Blend and Brew ที่เป็น 3 in 1 ได้ด้วย ก็จะถ่ายหน้าตรงไม่ให้เห็นสีกาแฟข้างในนะ ได้ละเดี๋ยวเราไปเอาผ้าอนามัยก่อน ถ้าเห็นใกล้ๆจะเห็นว่าควันเยอะมากเลยเห็นปะเห็นปะ ควันมันแบบ ดูเดือดดูเดือด นี่แล้วก็ไว้ด้านหลังนี้ใช่ปะแล้วเราก็ถ่ายได้เลย มันก็จะเป็นกาแฟ ที่มีควันสวยงาม ถ้าใครใช้ Photoshop นะครับ ก็ลองใช้ motion blur กับพวกควันดูนะครับ มันก็ทำให้ควันเนี่ยดูนุ่มขึ้น จบแล้วนะฮะสำหรับเทคนิคถ่ายรูปวันนี้นะ ขอขอบคุณ Nescafe Black Roast นะฮะที่สนับสนุนคลิปนี้นะสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็ร้านค้าทั่วประเทศเลยฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ